สวัสดีครับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยานะครับหจกร่วมซ้ำหาหรือว่าฟาร์มโปรอำเภอน้ำยืนนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวอีกหนึ่งสินค้านะครับนั่นก็คือ พลังงานทางเลือกโซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับเขาจำหน่าย ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ มีทั้งปั๊มหอยโข่ง และก็มีทั้งปั๊ม submerse นะครับ นี่ครับตอนนี้แดดยังมีเมฆอยู่นะครับ ความแรงของน้ำ ตัวนี้ปั๊มออก2 นิ้วครับ ตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่งครับ 1,500 วัตต์ มีหลากหลายขนาดนะครับ หรือจะเป็นปั๊ม submerse นะครับ อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ครับ ของหจกร่วมสามหาเขาก็ ยินดีบริการนะครับพ่อแม่พี่น้องอยากจะได้ไปเก็บเงินปลายทางแล้วก็พร้อมติดตั้งนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นทั้ง AC DC นะครับ จะมีทั้งไฟฟ้าหรือจะใส่รวมกันกับโซลาร์เซลล์ก็ได้ครับ นี่ครับหจกร่วมสามหาเฮานะครับ หรือว่าร้านสบายดีชอปปุ๋ยยายินดีบริการพ่อแม่พี่น้องครับ จะปลูกข้าวโพดปลูกทุเรียน นอกจากระบบน้ำเขามีครบนะครับ นี่มันค่อยมีแดดนะครับ แต่ว่ากะ ระบบการให้น้ำ ระบบการให้น้ำก็สมบูรณ์ครับ นี่ครับ เขามีทีม บริการติดตั้งฮอดร้านนะครับ กับหจกอุปกรณ์การเกษตรครบวงจรนะครับ หรือจะเป็น AC นะครับปั๊ม AC เขาก็จำหน่ายในราคาทุนเลยนะครับครับ เรือไทยปลูกข้าวโพดปลูกทุเรียนนะครับบอกได้ ซัมเมอร์ นะครับสบายดีช็อปปุ๋ยยาอำเภอน้ำยืนมี3สาขาอำเภอเดชแล้วก็อำเภอ ทุ่งศรีอุดมนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะอำเภอน้ำขุ่นนะครับ อ่ะนี่มีผ้าปูบอครับ ตัวนี้เป็นขนาดของผ้าปูบอ เป็น LLDPE นะครับ มีทั้งโอ้มีหลายขนาดนะครับ นี่ครับ เป็นบอขนาดใดก็บออันนี้ครับ แล้วก็รวมไปถึง เอาไปเฮ็ด บ่อเลี้ยงปลาหรือจะเอาไปบ่อกักเก็บน้ำนะครับ เพื่อจะรดทุเรียนรดข้าวโพดพืชไร่พืชสวนทุกชนิดนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าไผอันนี้ก็ติดต่อมาได้ที่หจกร่วมสามหานะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0629092277 ครับ ใกล้ไฟแดงอำเภอน้ำยืนนะครับ ติดถนนสีเลนครับ หน้าวัดโนนเจริญครับ